เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
ในที่สุดนะพ่อ EX ก็เข้าเกมมาแล้วนะผมตอนนี้เนี่ยอยู่ใน ID หลักของผมนะมีเพชรประมาณ 3,470 เพชรนะผม พ่อเนี่ยการันตีที่ 3,200 เพชรนะผมเนี่ยก็จะสุ่มนะผมด้วยเทคนิค skip ด้วยความรวดเร็วนะไม่ต้องรอดูอะไรทั้งนั้นนะผมมันจะออกก็ต้องออกนะแต่ว่าตอนนี้100เพชรไปแล้วนะผม โอ้โห จะออกไปเนี่ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นคือผมการันตี ได้หนวดขาวอยู่แล้วนะผม 3,200 เพชรนะแต่ว่าหวังว่าจะไม่การันตีนะ ถ้าอย่างนั้นนี่คือเพชรหมดเกลี้ยงเลยนะผมเหลือให้สักหน่อยสัก1,000 เพชรก็ยังดีนะฮะหนวดขาว โอ้โหไปฮะ skip ทุกคนเร็ว ยังไม่ออกนะผม เมื่อปีที่แล้วเนี่ยทั้งคิดรอนะผมนิกะหรือว่าตัวละครอื่นๆที่ผมสุ่มเนี่ย50เพชร100เพชรทั้งนั้นเลยนะผมหรือว่าถึงเวลาจะใช้กรรมแล้วนะ <laughs> ปีใหม่ดวงใหม่นะผมโอ้โหอย่าบอกนะว่าจะออกการันตีเนี่ยโอ้โหยังไม่มีวี่แววเลยนะตอนนี้แต่ว่า4ดาวออกมาเรื่อยๆก็โอเคนะผม ไม่ออกมาละ มา 3,200 เพชรหวังว่าจะไม่การันตีนะผมอุ้ยโอ้โห3ตัวนะผม4ดาว3ตัวจะดีใจทำไมเนี่ยหนวดขาวพ่อได้โปรดเถอะ จากเหลือไว้สุ่มเอ็กตัวต่อไปนะผมโอ้โหเหลือไว้สัก1,000 กว่าเพชรให้หน่อยได้ไหม หรือไม่ก็ออกมาเลยก็ได้โอ้โหจะได้แบบเหลือๆเลยนะ ไม่ออก แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยแปลกๆละท่านบาร์กี้ได้โปรด ได้โปรดเถอะ อย่าให้ผมต้องการันตีเลย โอเค ขอพอมาเรียบร้อยนะผมตอนนี้เหลือ 2,900 เพชรนะฮะไม่อยากจะเสียไปมากกว่านี้แล้วนะผมออกมาเร็วๆได้ไหมเนี่ยโอ้ย ตัวละครนี้นี่ทำลายสถิติผมมากเลยเนี่ยโอ้โห จะถึง1,000 เพชรแล้วนะผม skip ยังไม่มา ทุกคนว่าจะการันตีหรือเปล่านะฮะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนี่ปีใหม่ดวงใหม่ของแท้เลยโอ้ยยังไม่ออก พ่อได้โปรดเลย หลายเทคนิคแล้วตอนนี้เอ้ย มา โอ้โห ยังอีกแต่ว่า ได้ <laughs> ตัวละคร legend มา2ตัวนะผม โอเคไม่การันตีไม่การันตีไม่การันตีได้โปรดได้โปรดท่านบากี้ ออกมาด้วยเถิดพ่อโอ้ย ยังอีกนะผม ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่วะเนี่ยเกือบ1,000 เพชรแล้วนะ มาฮะ พ่อ ตัวใหม่มาเพียบ step ที่4นะผม เร็วฮะเร็วฮะเทคนิคโอ้ยเทคนิคจริงหรือเปล่าเนี่ยคาราสึ โอ้ มา ได้โปรดเลยไม่มา โอเคใกล้จะน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะเพชรอุ้ยซันจิมาทำไมล่ะเนี่ย โอเค พ่อไม่ออกฮะ ท่านบากี้ได้โปรดเถอะ เอาพ่อไปให้ผมอย่าให้ผมต้องเสียเยอะกว่านี้ ยังไม่มาอีกนะผม ถ้าการันตีเนี่ยผมโคตรเกลือเลยนะฮะโอ้โหดวงดีมากเลยปีที่แล้วปีนี้มาได้จะเกลือป่ะ <laughs> โอ้โห แต่ว่าถ้าออกตอนนี้แล้วก็น่าจะได้อยู่แล้วท่านบากี้ได้โปรดช่วยผมหน่อยท่านบากี้ ไม่ได้โปรด yes โอ้ย ได้มาแล้วโอ้โดนเขา พ่อออกมาแล้วโอ้ยเกือบ บัตรดำไปแรกเกือบแล้วนะผมโอ้โหพ่อออกมาจนได้ฮะ ท่านบากี้ขอบคุณท่านมาก เหลือ 2,000 เพชรเหลือๆเลยนะผม โอ้โห แคปไปก่อนนะฮะ ทางตัวเกมเนี่ยแจกมา300ด้วยผมรับไปแล้ว100นะเหลืออีก200ที่จะแจกนะครับผม โอเคเพชรเหลือๆฮะเหลืออีกตัวหนึ่งเลยนะผม โอ้ยขอบใจมากครับโอ้โหถือว่าไม่เกลือนะมาแล้วนะผมพ่อ EX ท่าสีขาวตัวแรกนะโอ้โหยังไงก็ต้องสุ่มนะผมเฮ้ยขอ อัพ boost ไม่ได้นะผมเป็น boost สีขาวนะ ของอัพไม่ใช่ดิไม่ใช่ boost level skill นะครับผม level skill สีขาวไอ้แบบนี้มันต้อง มี quest ให้ทำอะไรหรือเปล่านะครับผม น่าจะ boss battle นะนี่ไง มี boss battle ให้แลกนะผมไอของ up level skill นะ อันนี้ก็ boost ปกตินะผมเอ๊ะมันน่าจะมีตรงอื่นด้วยปะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะผมนี่ฮะเอาไงดีทุกคน <laughs> เวล80นะผมแหมไม่ถึงเวล100นะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไว้ให้อีกตัวละครหนึ่งแล้วกันนะผมมาแล้วผมพ่อเวล80ฮะยัดเศษไปเลยนะผมเพชรเหลือๆแบบนี้ต้องขอบคุณท่านบาร์กี้มากเลยนะถือว่าไม่เกลือนะผม ไหนขอดู quest หน่อยนะ น่าจะนี่ฮะผมเพิ่มธาตุใหม่ หัวข้อเพิ่มธาตุใหม่อันนี้นี่ไง แจกของ up skill นะฮะ ธาตุสีขาวนะผมโอ้โหก็ต้องเล่นตามนี้เลยนะผม โอ้โหโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะผมถือว่าไม่เกลือนะ <laughs> โอ้โหขอบคุณมากนะผมเพชรเหลือๆเลยนะฮะก็ขอให้ทุกคนไม่เกลือแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ